กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมเบสและ GANGBEGE Channel นะฮะวันนี้ผมจะมาพูดถึงการไต่หอทั้ง Hard และ Normal โดยที่เราไม่มีเจ้าซิวน้ำนะครับหรือผัวน้ำนะครับ จริงๆแล้วนะฮะมือใหม่เนี่ยถ้าเกิดได้มามันดีนะแต่สำหรับคนที่ไม่มีเนี่ย ไม่เป็นไรนะฮะไม่มีไม่เป็นไรเรามี monster ตัวอื่นในการไต่ได้นะครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะเห็นไหมผมก็ไม่มีนะ สำหรับคนที่มีอาจจะจบหอได้ภายใน 4 หรือ 5 วันนะครับ หรือว่าถ้าจบ 2 หอเลยอาจใช้เวลาแค่ 10 กว่าวันก็อาจจะจบทั้งหอ hard และ normal ได้นะแต่สำหรับคนที่ไม่มีล่ะนะฮะไม่เป็นไรนะฮะหอมีเวลาตั้ง 1 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเร่งรีบมันนะฮะจบเร็วก็ไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ อ่ะ เรามาดูนะฮะผมใช้ monster ตัวไหนกันบ้างจริงๆแล้ว สำหรับหอ normal นะฮะให้ดูหอ normal ก่อนผิด หอ normal เนี่ยผมจะใช้เป็น monster แค่นี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ทีแรกเลยผมจะใช้แค่นี้นะฮะแล้วก็จะมีเสริมเจ้าตัวโอนิมุชะแต่ถ้าโอนิมุชะเพื่อนๆไม่มีนะครับจะเป็น monster ที่หาได้จากในเกมเลยนะ ก็จะเป็น อาจจะเป็นเจ้าโฮมอนครุสนะฮะหรือว่าจะเป็นเจ้าพาราดินแสงนะครับที่เพื่อนๆ fill มานะครับแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ ลองเปลี่ยนเป็น ตัว heal อีกสักหนึ่งตัวก็ได้นะฮะเพื่อที่จะ ทำการช่วย buff ให้กับ ช่วย heal ให้กับ damage ในทีมนะฮะหรือว่าถ้าเกิด มี monster ตีหมู่อย่างลาพิสก็ได้นะเดี๋ยวให้ดูเลยนะ 4-5 ตัวนี้นะฮะสำหรับการผ่านหอ normal นะฮะ สำหรับหอ normal อ่ะจริงๆแล้วอ่ะมี monster แค่นี้ก็ผ่านได้นะครับไม่จำเป็นต้องมี ผัวน้ำเลยนะฮะ โดยแรกๆเนี่ยเริ่มแรกถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มี rune ก็สามารถใช้ rune ที่มันแจกได้นะโดยเฉพาะเจ้าแวมไฟนะครับแวมไฟให้เลือก ไอ้ rune 5ดาวอะฮะตอนที่เราผ่านด่าน เนื้อเรื่องมันจะมีอยู่ด่านหนึ่งใช่ไหมที่แจก rune 5ดาวให้เราเลือกครับ เลือกเป็น rune ตัวนี้มาเลยไอ้ rune ดาบอะที่บวก crit rate นะฮะ6ชิ้นใช่ไหมใส่ให้แวมไฟเลย6ชิ้นเลยนะฮะมันจะได้ crit rate 100% เลยนะครับ แล้วก็จะได้ crit damage ที่แรงพอสมควรนะตัวนั้นใช้ได้เลยนะฮะเอามาใช้ได้ก่อน จนกว่าเราจะหา rune ใส่ให้แวมไฟได้เลยนะฮะ ดูฮะ rune ผมไม่ได้พิเศษอะไรนะ rune อย่างเจ้าลาพิษก็เป็น rune ที่แจกมานะครับ แล้วก็ monster ส่วนใหญ่ผมยังใส่ rune สีฟ้าอยู่เลยนะ rune แบบว่า อ่อนๆนะผมยังฟาร์ม B12 ไม่ได้นะฮะผมก็ใส่ rune ที่ผมหาได้ก่อนผมเน้น stat stat หลักนะฮะแล้วส่วนใหญ่ก็ไอที่เป็น rune ตำนานเนี่ยก็จะเป็น rune จากกิจกรรมทั้งนั้นนะครับ จะไม่ได้มีที่แบบไปฟาร์มได้มาเองนะฮะ อย่างด่านนี้เราต้องจัดการเจ้า วาไฟนะที่เคยบอกไปแล้วนะเคยทำรีวิวให้แล้วนะฮะ แล้วก็จะต้องระวังเจ้า ไอ้ DK Dead Knight เนี่ยนะ Dead Knight แสงนะฮะมันแลกเลือดด้วยนะครับ ลาพิษเนี่ยมันมี skill ลดเกจอยู่นะเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกมันมานะฮะมันจะลดเกจ monster ได้นะฮะมันทำให้หยุดลืม heal มันทำให้หยุด การโจมตีของ monster ได้นะฮะทำให้ monster ไม่มาตีเรานะครับ ตีให้หมดนะฮะตีให้มันหมดชุบก่อนแล้วค่อยฆ่า monster ตัวอื่น ตายแล้วมั้งไม่ตายนะฮะ ตุ่มเรียบร้อยนะครับฮิวตัวเองก่อน นี่ก็ จัดการได้เลยนะฮะมันตายหมดแล้วนะฮะมันไม่มีชุบละ จะ เสียเวลาหน่อยนะฮะตรงที่การทำเจ้ากริฟไฟนะครับจริงๆแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆรีบไม่ต้องปลุก2ก็ได้นะเอามาได้เลยนะฮะ ทำ6ดาว มานะฮะปลุกขั้นแรกมาก็สามารถเอามาลงได้นะฮะ ก็จะแต่ว่า damage ก็จะหวังผลได้ไม่ดีเท่ากับปลุกขั้น2นะ แต่ว่าเราจะเอามาลดเกจกับหักดาบ นะครับ นี่ฮะมาถึงด่านบอสแล้วนะฮะด่านบอสมันจะง่ายนะครับไม่ว่าจะสีไหนก็แล้วแต่นะสำหรับหอ normal นะฮะ เราจัดบอสเลยนะฮะ อย่าให้บอสได้ turn นะครับ เห็นไหมผมไม่จำเป็นต้องมีผัวน้ำเลยนะฮะ ผมใช้แค่ monster ที่เกมมันสร้างสรรค์มาให้นะฮะ อย่างเจ้าแฟนเนี่ย ใช้เหรียญ จากกิจกรรมนะครับถ้าไม่มี ก็ลองดู monster heal อย่างเจ้าคอลีนมาก็ได้นะฮะเจ้าไอฮาปูไฟนะที่เกมมันแจกมานะฮะ ลองเอามาใส่แทนได้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิด ใช้ตัวนั้นแทนก็จำเป็นต้องทำ speed monster ให้สูงนิดนึงนะครับให้ monster ของเราเนี่ย ได้ออก turn ก่อนนะครับที่ผมเลือกแฟน เป็น leader เพราะมันบวก speed 10% นะ monster ผมเนี่ยไม่มีตัวไหน speed สูงเลยนะครับ เห็นไหมง่ายมากนะฮะสำหรับหอ ปุ๊บปุ๊บ หอ normal จบไปแล้วนะฮะไม่ต้องมีเจ้าผัวน้ำก็ได้นะครับ ส่วน ด่านถ้าเกิดเราไปเจอหอ normal นะครับที่มีวาแสงกับเจ้าอาร์คแสงนะ ตรงเนี้ยก็อาจจะใช้ความพยายามหลายรอบหน่อยนะแต่ไม่ยากนะครับ อาร์คแสงกับวาแสงที่อยู่หอ normal ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดมันไม่อยู่ชั้นสูงจนเกินไปนะ แล้วก็ถ้าเป็นหอ hard นะฮะหอ hard เนี่ย ในบางด่านผมจะใช้ monster เซตเดิมนะครับแต่ว่า บางด่านต้องเปลี่ยนนะครับ จะต้องมีเป็นพวกนี้ประมาณนี้นะฮะ monster ที่หาได้จากในเกมนะครับโดยเฉพาะด่านบอสเนี่ย มันมีเจ้าอไฟอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ไม่ยากจนเกินไปนะผมใช้ monster เซตนี้ในการผ่านหอ hard นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นวาแสงนะครับเจอชั้นวาแสงผมจะเอาตัวนี้มานะครับผมไม่มีนินจาไฟนะผมก็จะใช้ตัวนี้ลูลูนี่ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับก็จะ อย่างนี้เลยนะฮะถึงวาแสงก็ฮิว ให้วาแสงอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใส่ตัวนี้เป็นตัวนี้ อย่างนี้นะฮะ ผมจะฮิวให้ไม่ใช่วาแสงสิขอโทษผมจะฮิวให้ช้างมืดอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วช้างมืดมันจะ แทงวาแสงได้นะครับส่วน damage ก็เล็กๆน้อยๆจากเจ้าพาลาดินเจ้าลูลูนะฮะช่วยกันยิงเข้าไป นะฮะเจ้าแฟนนะครับช่วยกันยิงเข้าไป นะครับเห็นไหมผมจบได้โดยที่ไม่มีเจ้าผัวน้ำเลยนะฮะจบ2หอนะครับไม่มีผัวน้ำเลยแล้ว monster ที่ผมใช้จบเนี่ยไม่ใช่ monster 5ดาวพิเศษนะฮะที่ว่าเปิดมา ได้5ดาวเลยนะครับผมใช้ monster ที่มันมีอยู่ในเกมที่เกมมันให้มานะฮะอย่างเจ้าลูลูเนี่ย สามารถเปิดจาก scroll ขาวได้เลยนะ อัพ skill ง่ายมากนะฮะอย่างเจ้าตัวนี้ก็อาจจะต้องใช้ความสามารถนิดนึงในการไม่ใช่ความสามารถใช้ความอดทนในการฟาร์มทำโฮมุนครุฑนะฮะในการสร้างมันขึ้นมานะครับแล้วก็ เจ้าพาราดินแสงนะฮะตัวนี้ก็ฟิวชั่นขึ้นมานะฮะเป็น monster fusion ที่ ดี ควรค่าแก่การทำนะฮะคือคุ้มค่ามากแล้วดู skill ผมอัพไปแค่นี้เองเนี่ย มีแค่นี้นะฮะ skill ผมเลยไม่ได้อัพเลยนะฮะ ส่วน rune นะฮะ rune ก็จะเป็น rune stun นะฮะ จะประมาณนี้นะฮะดู status นะฮะไม่ได้เก่งกาจมากมายอะไรนะฮะ ส่วนเจ้าแวมไฟผมใส่เป็นเซตนี้นะเป็น rune แจกมานะฮะ rune แจกจากกิจกรรม rune นะผมไม่แน่ใจว่า ถ้าเล่นตอนนี้จะได้หรือเปล่ามันจะหมดกิจกรรมไปแล้วใช่ปะ ให้ดูกัน กิจกรรมเนี่ยกิจกรรมผู้เล่นใหม่เนี่ย อ่ะหมดไปแล้วนะฮะก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็อดแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะใช้ใส่เจ้า rune ดาบ5 6ช่องไปเลยนะฮะใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย6ช่องเลยใช้เซตนี้หมดเลยนะฮะที่มันแจกมา5ดาวที่แรกนะสามารถใช้ได้นะใช้ได้ยาวๆจนกว่าคุณจะหา rune มาแทนได้นะครับ ส่วนเจ้า พาลาดินผมเลือกใส่เป็น speed นะเพราะว่า ถ้าเกิดใส่ EX อ่ะมันก็ดีแหละแต่ว่า มันเหมือนว่าพอเรากางโล่ปุ๊บมันได้ EX ก็คือโล่จะสลายหายไปนะฮะเหมือนใช้ skill ฟรีๆไปนะครับผมก็เลย ไม่อยากใส่นะครับส่วน status ก็จะเป็น HP นะฮะ HP ล้วนๆนะฮะตรงนี้ยังหา rune ใส่ไม่ได้นะ โอเคนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีผัวน้ำนะฮะไม่ต้องกังวลไปนะครับ คุณสามารถใช้ monster ที่เกมมันแจก หรือ monster ที่หาได้ง่ายๆจากในเกมนะครับในการผ่านหอทั้ง 2 หอนะฮะอาจจะไปยากนิดนึงนะครับสำหรับการเล่นของ หอ hard ที่เจอวาแสงกับอาร์คแสงนะฮะตรงนั้นเนี่ย อาจจะต้องใช้ monster เฉพาะทางนะครับหรือว่าปรับเปลี่ยน monster ค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างผมเจอเจ้าอาร์คแสงนะครับผมก็ ไม่ได้ใช้เจ้าล่มไฟนะเพราะล่มไฟตอนนั้น skill ผมไม่เต็ม ผมเลยไม่อยากใช้นะฮะแล้วก็ มัน ควรหวังผลไม่ได้นะผมก็เลยมาใช้ตัวนี้แทนนะฮะยิงไปนะฮะทำจริงๆแล้วเกิดทำแม่นยำให้เยอะกว่านี้มันจะดีนะเพราะ skill มันเนี่ย skill แรกก็แช่แข็ง skill 2ลดเกจนะฮะ skill 3ติดพิษ แถมผมใส่ rune stun ไปอีกนะฮะคือ โอกาสที่ ปล่อย skill ออกไปเนี่ยมันจะหยุด monster ได้ 3 ตัวเนี่ย3-4 ตัวบางทีเผลอๆเนี่ยลูกน้องมันแทบไม่ได้ขยับเลยนะฮะ แล้วก็จะใช้เจ้าคาวเกิลนะครับยิงเปิด อาร์คแสงไว้ก่อน ยิงเปิดเกราะอาร์คแสงแล้วก็ใส่ห้าม heal อาร์คแสงนะถ้าอาร์คแสงเกราะแตกจะตีเบามากนะครับแล้วก็ห้าม heal มันไว้กันมัน heal ตัวเองนะฮะเพราะมัน heal แรงมาก นะครับหลังจากนั้นก็ monster ที่คุณมีอยู่นี่แหละ คุณเอาตัวอะไรใส่ไปก็จัดการมันนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อาร์คแสงต้องหยุดลูกน้องนะครับส่วนวาแสงต้องพาช้างมืด ไปถึงมันนะฮะสำหรับผมนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเจ้านินไฟก็จะง่ายหน่อยนะครับสำหรับเจ้าวาแสงนะครับส่วน เพื่อนๆที่ไม่มีก็ ลองดูนะฮะช้างมืดเป็นตัวอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ดีหรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีช้างมืดนะฮะ อีฟิตมืดนะครับฟิวชั่นมาได้เลยนะฮะแล้วก็ทำ rune เป็น HP นะฮะ HP ครบ ทั้ง 2 ช่องนะครับ rune ช่อง 2 จะเป็น speed นะ speed HP HP นะฮะ แล้วก็ใช้ monster heal ไปสัก 2 ตัวนะฮะไปช่วยกัน heal นะครับให้เจ้าอีฟิตมืดเนี่ยมันแทงวาแสงให้ได้นะฮะ คืออย่างน้อยไม่ให้มันโดน one hit ตายนะฮะ one hit ปุ๊บแล้วเราก็วน turn มาที่ตัว heal เรา heal ให้มันก่อนแล้วให้มันโดนใหม่ประมาณนั้นนะครับ จบไปนะฮะสำหรับรีวิวการไต่หอโดยไม่มีเจ้า ผัวน้ำนะครับหรือเจ้าซิลส์น้ำนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยตรงไหนนะสามารถคอมเมนต์ถามผมได้นะครับแล้วผมจะไปตอบคำถามให้นะครับหรือ add เฟซมานะฮะ ที่เพจ GANGBEGE Channel นะครับไปพูดคุยกันในนั้นได้นะครับสำหรับวันนี้คง หมดเรื่องที่จะพูดคุยกัน <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ